สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet นะครับผมเป็นแอปมาใหม่เลยนะเราสามารถทำเงินได้สูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะครับในการถอนเงินเข้าไปที่ True Money Wallet โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินในการใช้งาน หรือว่าในการลงทุนสักบาทเดียว ใครที่กำลังมองหาช่องทางในการทำเงินออนไลน์ ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับวันนี้ก็มีแอปหาเงิน True Money Wallet มาแนะนำนะครับผมเป็นแอปมาใหม่เลยนะเกี่ยวกับการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบการเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยแล้วอยากมีรายได้เพิ่ม เรามาดูในคลิปนี้ก่อนได้เลยนะว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร ถึงจะมีรายได้จากการเล่นเกมฟรีๆนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการสมัครการใช้งานกันก่อนเลยนะฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปนะครับใช้ในการทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่ตัว Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับหากใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยให้เรามาที่ Google Play Store ก่อนเลยแล้วก็ดูด้านซ้ายมือในคลิปนะจะมีรูปแอปขึ้นไว้ให้เราสามารถค้นหาตามชื่อแอปด้านล่างซ้ายมือได้เลยเนาะจะมีทั้งรูปทั้งชื่อขึ้นไว้ให้หรือถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยผมก็จะมีลิงก์ของการดาวน์โหลดไว้ให้เหมือนกันตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์แล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับชื่อว่า Fruit Boom นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำรายได้ True Money Wallet เนาะใครที่เคยดาวน์โหลดเคยสมัครไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะส่วนใครที่ยังไม่เคยเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนี้นะหลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับในส่วนของวิธีการสมัครนะก็ให้เราเข้ามาที่หน้าหลักตรงนี้เลยนะครับเมนูหน้าหลักนะแล้วก็ดูที่ตรงนี้จะเป็นรูปคนนะครับมีรูปเครื่องหมายนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้เนาะให้เรากดเข้าไปที่รูปคนเลยนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีช่องทางให้เราเลือกสมัครทั้งหมดสองช่องทางก็จะมีทั้ง Facebook และก็ Google ที่เป็นอีเมลนะให้เราเลือกช่องทางไหนก็ได้ที่เราสะดวกที่เราสามารถใช้ในงานสมัครได้นะครับเลือกได้เลยจากนั้นนะครับเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเริ่มต้นนะหลังจากที่เราสมัครเสร็จเนี่ยเราจะได้รับตัวแบงค์เขียวนะทุกคนได้รับเหมือนกันนะครับสามสิบห้าแบงค์เขียวเนาะแล้วก็เป็นคะแนนเหรียญทองที่สามร้อยนะแล้วก็ได้รับหัวใจในการเล่นเกมเนี่ยทั้งหมดสิบดวงนะครับจากนั้นเราก็เข้าไปดูในส่วนของเมนูอื่นๆเพิ่มเติมได้เลยนะโอเคนะครับในส่วนของหน้าแอปเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้เลยในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมดสามเมนูนะทุกคนเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเนี่ยใช้งานไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับทีละเมนูด้านล่างก่อนนะมีสามเมนูนะครับหนึ่งเลยคือด้านล่างซ้ายมือนะครับจะเป็นในส่วนของการ เชิญเพื่อนนะ เมนูนี้เชิญเพื่อนนะครับ ใครที่ต้องการเชิญเพื่อนเนี่ยก็กดเข้ามาที่เมนูนี้ได้ ในการเชิญเพื่อนเนี่ยต่อการเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะจะสามารถทำรายได้ให้กับเราอยู่ที่ สามพัน เหรียญทอง แล้วก็เป็นตัวแบงค์เขียวเนี่ยสิบ บาทนะครับ ก็กดเชิญเพื่อนตรงนี้ได้เลย ในการเชิญนะครับ สามารถแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้หมดทุกช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำในความสามารถของเราได้เลยนะครับ ตามความถนัดของแต่ละบุคคลเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบในเรื่องของการแนะนำก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราอยากมีรายได้เร็วขึ้น อยากจะถอนเงินเร็วขึ้นเนี่ยก็มาทำการแนะนำเพื่อนได้ กฎของการเชิญเพื่อนนะครับเขาแบ่งเป็นดังนี้เลยนะครับอ่ะอันที่หนึ่งนะครับได้รับหัวใจนะครับสิบดวงนะครับ หนึ่งจุดสี่ แบงค์เขียวเนาะแล้วก็ สี่ร้อย เหรียญทองนะครับเรียงตามลำดับไปนะครับและก็การเชิญล่าสุดนะครับ มันก็จะแสดงข้อมูลนะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะเราสามารถไปเชิญเพื่อนได้ แล้วก็ในส่วนของการกรอกรหัสเชิญนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของตัวแบงค์เขียวเนี่ยยี่สิบ บาทนะครับในส่วนของแบงค์เขียวเนาะเป็นการใส่รหัสโค้ดหรือว่าใส่ ไอ ดี ของการแนะนำเชิญเพื่อนนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้นะครับมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยนะครับส่วนของผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเองว่าจะใส่ของผมหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ จะเป็นการสนับสนุนก็ได้นะครับไม่สนับสนุนก็ได้ตามความสะดวกของเพื่อนๆได้เลย อันนี้ผมไม่ได้บังคับเนาะย้อนกลับมานะครับเมนูที่สองนะครับหน้าหลักนะครับหน้าหลักเนี่ยก็จะเป็นหน้าแอปนี้ทั้งหมดเลย ในหน้านี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะเริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะทุกคนด้านบนตรงนี้นะเห็นไหมจะมี สามสิบห้า กับ สามร้อย เหรียญทองนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของช่องทางการถอนเงินในแอปเกมนี้นะครับการถอนเงินจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งเป็นการใช้ตัวแบงค์เขียวในการถอนเนาะถอนขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยแบงค์เขียวนะครับหรือว่าสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ถอนได้สูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะในการถอนเงิน วิธีการถอนเงินเนี่ยเขามีสองช่องทางให้เราเลือกนะทุกคนก็กดเพิ่มบัญชีใหม่นะครับก็จะมี True Money Wallet แล้วก็ตัว PayPal นะใครที่จะใช้ True Money Wallet เนี่ยก็ไปสมัคร True Money Wallet ก่อนหากเรายังไม่มี ถ้าเรามีอยู่แล้วเราก็เลือกเป็น True Money Wallet เข้าไป จากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์ Wallet ลงไปในช่องด้านล่างนะครับตามตัวอย่างที่เขากรอกให้ดูเนาะทั้งหมดสิบตัวแล้วก็กด Submit ด้านล่างได้เลยต่อมานะครับเรามาดูที่ตัวแบงค์เขียวอ่าแบงค์เขียวไปแล้วเนาะแล้วก็มาดูที่เหรียญทองนะครับสำหรับตัวเหรียญทองเนี่ยเราก็สามารถถอนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะต้องใช้คะแนนเหรียญทองเยอะนิดนึงนะครับตรงนี้เขาแจ้งให้เราดูเลยนะครับว่าในการถอนเงินเนี่ยเขาจะหักอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยคือเราจะต้องมีเหรียญทองนะครับอย่างน้อยนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญทองเนาะในการถอนเพราะว่าขั้นต่ำในการถอนตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสิบ บาทนะสิบ บาทนะครับในการถอนเงินเรทนะครับเขาให้เราอยู่ที่ หนึ่ง พัน เหรียญทองเท่ากับ หนึ่ง บาทไทยนะทุกคนสำหรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้นะครับเราก็สามารถเก็บให้ครบ หนึ่งหมื่น ได้นะกฎของการถอนเงินเนี่ยหลังจากยื่นคำขอนะครับเงินจะเข้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถอนได้สูงสุดนะครับวันละ หนึ่ง ครั้งจำนวนขั้นต่ำนะครับขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มเนาะอันนี้ก็กดถอนเงินนะครับแล้วก็เลือกเป็น True Money Wallet ใส่เบอร์เหมือนกันนะครับผมง่ายๆแค่นี้เลย ต่อมานะครับเรามาดูฝั่งด้านซ้ายมือนะด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับทุกคนอันแรกนะครับจะเป็นช่องทางการสมัครของเราเนาะแล้วก็จะมีรายการได้รับนะครับประวัติการถอนเงินความคิดเห็นภาษาแล้วก็เกี่ยวกับเราเนาะอันนี้เราสามารถดูตรงนี้เพิ่มได้ ตัวที่สอง จะเป็นการทำภารกิจ Daily รายวันนะครับ อันนี้เราสามารถทำภารกิจได้ในการรับตัวหัวใจนะครับเพื่อที่จะเอาไปเล่นเกม แล้วก็การรับภารกิจตรงนี้นะครับ โดยการรับเหรียญทองนะ เราสามารถทำตรงนี้เพิ่มได้ในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับ ภารกิจมีอะไรบ้างเล่นเกมครบ สิบ ครั้ง รวมผลไม้ได้ สามร้อย ครั้งเนาะ แล้วก็ภารกิจนะครับ หัวใจ สอง ครั้งนะครับ แล้วก็เล่นเกมให้ครบ สามสิบ นาที แค่นั้นเลยนะครับ ภารกิจง่ายมากๆนะต่อมานะครับเป็นถ้วยรางวัลนะครับ อันที่สามเนี่ยจะเป็นในช่วงเวลาในการทำภารกิจหกอ่าเจ็ดวันนะเจ็ดวันแรกเนี่ยถ้าเราอยากได้รับเงินเร็วขึ้นเนี่ยเราต้องทำภารกิจภายในเจ็ดวันตรงนี้เนาะเขาจะมีภารกิจให้เราทำนะครับนี่ครับแล้วก็เล่นให้ครบนะครับทำให้ผ่านนะเราก็จะได้รับตัวแบงค์เขียวเพิ่มเติมนั่นเองนะครับแค่เจ็ดวันเท่านั้นก็จะหมดในส่วนของกิจกรรมนี้ไปนะสำหรับตัวนี้เท่านั้นนะที่จะหมดอายุภายในเจ็ดวันนะครับต่อมานะครับเราดูที่ด้านขวามือนะครับอีกสามเมนูอันแรกเลยนะครับที่เป็นตัวร้านค้าตรงนี้กดรับรางวัลก่อนนะแล้วก็กดยืนยันนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นในส่วนของลอตเตอรี่นะครับสำหรับลอตเตอรี่เนี่ยก็คือมีคะแนนเหรียญทองด้านบนเนาะ สี่หมื่นห้าพัน เหรียญนะครับให้เรากดตรงนี้นะครับตัวลอตเตอรี่ด้านบนมันจะเป็นการสุ่มนะครับในการสุ่มเนี่ยไม่แน่ใจว่าใช้ ห้าหมื่น หรือเปล่าอ่าตรงนี้ใช้ ห้าหมื่น เนาะในการสุ่มเนี่ยเขาบอกว่าให้เราใช้ ห้าหมื่น เหรียญทองในการสุ่มลอตเตอรี่สำหรับตัวลอตเตอรี่ตรงนี้นะครับเป็น lucky draw นะก็คือเราจะทำการสุ่มนะครับจะได้รับหัวใจเหรียญทองแล้วก็ตัวแบงค์เขียวเนาะสามารถสุ่มได้แต่ว่าเราจะต้องมีเหรียญทองให้ครบ ห้าหมื่น ก่อนอันที่สองด้านขวานะครับก็จะเป็นการทำภารกิจนะในการจับรางวัลนะครับการจับรางวัลตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจของรางวัลที่อยู่ในวงล้อนะเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เราจริงๆหรอกนะครับถ้าเราจับรางวัลได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องกดดาวน์โหลดไม่ต้องเข้าไปสมัครอะไรทั้งสิ้นนะให้เรากดกากบาทปิดไปเลยนะครับให้เราทำการหมุนให้ครบแปดครั้งนะครับเพื่อที่จะเอาในส่วนของคะแนนเหรียญทองในเกมนะถ้าเป็นของรางวัลอื่นๆที่มันขึ้นมาเนี่ยเราไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าเขาไม่เอามาแจกจริงๆหรอกสังเกตของรางวัลเนี่ยก็จะมี iPad iPhone เงินรางวัลต่างๆนะครับซึ่งมันเยอะมากๆนะครับอันนี้ให้เราเล่นเพื่อที่จะเอาคะแนนในเกมเท่านั้นก็พอนะต่อมาด้านขวามือจะเป็น ไอ ดี แนะนำนะครับก็คือการกรอกรหัสเชิญเพื่อนเรากรอกได้เลยนะมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยต่อมานะครับตรงหน้าจอหลักตรงนี้นะครับที่เป็นรูปเกมเนาะอ่ะตรงนี้นะครับเห็นไหม แล้วก็จะมีคำว่าเล่นเกมนะแล้วก็กดเข้าไปเล่นเกมตรงนี้ได้เลยสำหรับวิธีการเล่นเกมนะครับก็ไม่ยากนะครับเป็นการปล่อยตัวผลไม้ลงมาแบบนี้นะด้านซ้ายตรงนี้เนี่ยจะมีรูปบอกนะครับว่าตัวผลไม้ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นลูกอะไรนะเราก็แค่เลื่อนลงมานะครับแบบนี้ให้มันรวมร่างกันแบบนี้นะเล่นไปเรื่อยๆนะครับเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะวิธีการเล่นก็ง่ายมากๆนะครับสายเล่นเกมเนี่ยก็ไม่น่าพลาดนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเล่นในช่วงเวลาเรารอรถนะครับหรือว่าเดินทางนะครับนั่งรถไกลๆนะครับเล่นเพลินๆเก็บคะแนนเพลินๆไปเนาะดีกว่าเราไปเลือกเกมที่มันไม่สามารถแลกเป็นเงินได้ก็แล้วแต่ความชอบเหมือนกันนะบางคนก็อาจจะชอบเกมที่ตัวเองเล่นแล้วผ่อนคลายนะครับสนุกกับเกมนะครับบางคนก็ไม่ได้สนใจว่าเล่นแล้วต้องมีรายได้นะอันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดความชอบของแต่ละบุคคลเลยว่าจะเลือกเล่นแบบไหนนะอันนี้ผมก็มาชี้แนะแนวทางนะครับในการเล่นเพื่อที่จะให้มันเกิดรายได้เพิ่มนั่นเองนะครับตัวเกมก็ประมาณนี้นะทุกคนด้านล่างเนี่ยก็จะมีภารกิจให้เราทำโดยการใช้ตัวยิงเป้าเนาะแล้วก็ใช้ตัวเก็บผลไม้ให้มันเล่นไปในระดับเลเวลที่สูงขึ้นได้นะอันนี้ผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตัวเหรียญทองของผมเนี่ยจะอยู่ที่ด้านบนขวามือเนาะเพื่อที่จะเอาไปหมุนในส่วนของ Lucky Draw นะครับหรือว่าวงล้อลอตเตอรี่นั่นเองนะครับเราก็เล่นตรงนี้เพื่อที่จะเอาไปสุ่มได้นะครับลองเล่นดูได้นะทุกคนไม่ได้ยากอะไรนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับตัวเกมกดตรงรูปฟันเฟืองแล้วก็กด exit นะครับในการออกจากตัวเกมนะต่อมานะครับเรามาดูที่ตัวรางวัลนะครับรางวัลเนี่ยก็จะมีให้เราทำด้วยนะถ้าหากว่าเราเก็บหัวใจครบสิบดวงนะครับก็กดรับตัวแบงค์เขียวตรงนี้เพิ่มได้เลยนะประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของวิธีการสมัครการเล่นเกมทำรายได้เข้า True Money Wallet นะในส่วนของการถอนเงินนะครับถ้าหากว่าผมครบยอดนะครับถ้าเป็นแบงค์เขียวเนี่ยสามร้อยเนาะถ้าครบแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปถอนให้และก็ตัวเหรียญทองเนี่ยถ้าครบขั้นต่ำในการถอนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปถอนให้ดูเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับหรือว่ากรอกรหัสโค้ดเพื่อที่จะสนับสนุนก็ได้นะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ